รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ส่วนเธอที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองอะรู้เรื่อง
Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
แขกผู้มีเกียรติของเราวันนี้
ฌอนนะฮะตีนัทชวิบูลย์ครับ ก็ชอบคนตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่
กล้ามมาก่อน
จริงปะ
ใช่คือคนขี้อายนะฮะก็แบบไม่กล้าจีบใครก่อนนะ
จริงเหรอไอจีเธอนี่ฉันไม่รู้สึกว่าเธอเป็นคนที่อายเลยนะ
อ๋อ แต่บางคน
คมบรมคม
ปั๊มดาดฟ้า
เยี่ยมมาก
ชายหาดสระว่ายน้ำโรงแรม ในรถระเบียงใช่ครับ
ระเบียงนี่แบบว่าสุดสูงนะ
ระเบียงก็แต่
ชั้นหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ก็ต้อนรับเข้าสู่รายการของ CP เองนะคะ ซึ่งพี่ปันปันเขาก็ไม่ได้ทำแล้วพอยอดเขาไม่ถึงนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับแขกรับเชิญของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หล่อมากเลยค่ะที่จริงอ่ะไม่ไม่ควรเป็นชุดนอนอย่างนี้นะคะ
โอ้ยขอบคุณครับ
ต้องถอดก่อน
โยนอีรายการกูกูยังอยู่ กูยังไม่ตาย เกือบแล้วไฟไหม้ไฟไหม้อ้าว
เอ้ยเออได้กลิ่นอ่ะ
ไฟไหม้ไฟ
ใส่ขนน่ะ ไม่ดูเลย ชุดอะไรก็ไม่รู้ชุดหนูเนี่ย
แขกผู้มีเกียรติของเราวันนี้ เราเป็นใครอะไรยังไง
ผมฌอนนะฮะตีนัทชวิบูลย์ครับ
ติดตามได้ที่
ติดตามเลย
ปิดรายการแล้วเหรอ ยังไม่จบยังไม่จบวันนี้มากับน้องซีพีด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
เอ่อในเมื่อรายการของเรานี่คือ Bed Bitch and Beyond เราจะมาถามเรื่องบนเตียงกัน อ่ะ เราเริ่มคำถามแรกเลยดีกว่า สเปคของเราเป็นยังไงคะ เริ่ม
สเปคของผมนะฮะ ก็ชอบคนตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่
หนูก็เป็นคนตัวใหญ่อยู่แล้วป้า
อันนี้คือลายใหญ่กว่าเขาอีกนะคะอันหนึ่งตัวใหญ่นี่คือหน้าก่อนหรือหุ่นก่อน
หุ่นก่อนกล้ามมาก่อน
จริงปะ
ใช่
นี่แหละ หน้าก่อนหรือหุ่นก่อนคำถาม
อ้าวหนูเหรออ๋อ
เออตอบสิตอบโพสทำไมอ่ะ
หนูก็ต้องหุ่นก่อนสิ
firm firm ใช่ไหมใช่
ใช่ ถ้าตัวใหญ่กว่าเราอะเราจะดู soft มีไง เพราะเราแบบว่า เราก็ตัวใหญ่อยู่แล้ว
อันต่อไปจูบครั้งแรก
จูบเพื่อนฮะที่เป็นผู้ชายแบบแท้ๆเลยใช่
อะไรยังไงเล่าก่อน
ก็คือเหมือนมีเพื่อนคนหนึ่งครับแบบ
อืม
มีเพื่อนสนิทผมเป็นผู้หญิง แต่เขามีแฟนผู้ชายใช่
อืม
แล้วเหมือนตอนนั้นนะไปบ้านผมกัน แล้วเพื่อนผู้หญิงเขากลับก่อน
อีดอกแล้วไงต่อ
แล้วคือแฟนของเพื่อนอะเขาเขาก็เลยถามผมว่าให้ผมสอนจูบให้ผมสอนจูบให้ผมสอนจูบเขาหน่อยเขาจูบไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยแต่หลัง
มันทำแม่งทำแม่งอ่ะ เรื่องเนี้ย
หลังจากนั้นผมก็อะไรวะเออเออตอนแรกผมก็เป็นแบบผู้ชายหน่อยอะไรเงี้ยฮะ
เออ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 
อ่ะก็ได้ก็ได้อะไรเงี้ยฮะแต่หลังจากนั้นก็คือหลังจากจูบกันปุ๊บก็คือ
เย่เย่กันเลยไม่ใช่
ใช่
ถามจริง อันนี้เรื่องจริงเหรอแป๊บนึงแล้วเป็นแฟนเพื่อนแล้วเพื่อนรู้หรือเปล่า
เรื่องจริง อันนี้เพื่อนไม่รู้เลยอะ
อันนี้เพื่อนไม่รู้ก็คือ ไม่บอกว่าเพื่อนคนไหน
ใช่ไม่บอกเพื่อนคน ไหน
Oh my god ก็คือเย่ๆกันแล้วหลังจากนั้นเขาติดใจไหมแล้วเขากลับมารอบที่สองรอบที่สาม
ไม่แต่แต่หลังจากนั้นก็คือไม่ได้คุยกันเลย
จริงเหรอ
เพราะว่าเหมือนมองหน้าแบบกันไม่ติดเลย
ครั้งเดียวเหรอ
ครั้งเดียว
อุ้ยเสียดายอะแทนที่จะกินไปกินนาน
ไม่แล้วคือรอบนั้นนี่คือ finale เปล่า
ฟินครับ
ใช่ป่ะเพราะมันแบบมันรู้สึกผิดๆอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้แล้วใครเป็นไม่แต่ใครเป็นคนเริ่มก่อนนางก็ต้องเป็นคนเริ่มก่อนใช่ไหม
เขาเป็นคนเริ่มก่อนใช่
เพราะว่าสอนจูบหน่อย
ใช่ครับใช่
ไม่ต้องฟูนะคะ ลูกสาว
ๆมันไปแล้วค่ะ
แล้ว แล้วซีพีเคยมีประสบการณ์กับแฟนเพื่อนบ้างไหมคะ
ไม่เคย
อ่ะแล้วเคยมีอะไรกับผู้ชายแท้บ้างไหมคะ
มีเคย คือตอนตอนตอนคบแฟนคนแรกใช่ไหมหนูอะเป็นกระเทยเพิ่งแต่งหญิงแล้วเราเป็นเกย์มาก่อน
อืม อืม
เราไม่เคยมีอะไรกับผู้ชายแท้ แต่พอเราเริ่มแต่งหญิงปุ๊บเรามีอะไรกับผู้ชายแท้ มันรู้สึกว่า feel feel มันคนละอย่างอะ
ยังไงอ่ะ
มันแบบเกย์นี่คือแบบมันมันมีความรู้สึกที่ว่าไม่ต้องเขินใช่ไหมไม่ต้องอายแบบว่าอวัยวะเพศเดียวกันอะไรอย่าง
ใช่ครับใช่
อืม
เงี้ย มันไม่ต้องเขินอายแต่กับผู้ชายอะเราเราเรามาคบกันใหม่ๆคือแบบมันเขินที่แบบว่าเขามีเขามีงู เราก็มีงูอย่างเงี้ย งูชนงูอย่างเงี้ยมันแบบ
อืม
มันมันมันรู้สึกเก่งๆแบบเพราะบางทีอะแบบว่าเวลามีเพศสัมพันธ์กันใช่ไหมเราก็ต้องแบบเอามือแบบมาปิดงูของเราไว้เพื่อที่จะว่าไม่ให้มันโด่งไม่ให้มันโดนเขาเพื่อที่ไม่ให้เขาตกใจ
เออ เออ เออ
เพราะเคยมีครั้งหนึ่งที่แบบว่า ผู้ชายตกใจ ผู้ชายก็รู้แหละว่าเราอะมีงู แต่พอแบบงูเหมือนเหมือนไปโดนหน้าท้องเขาหรือว่าไปไปโดนของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตกใจเขารู้สึกว่า
อืม เออ
มันมันไม่ใช่อะ feel มันหายไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วแล้วเขาก็แบบหนีกลับบ้านเลยปะขณะชั่วขณะอะไรอย่างนั้นอ่ะ
นี่มันเคยมีอยู่คนหนึ่งที่แบบว่าเคยอุ๊ยไม่อยากพูดเลยกลัวผัวรู้จัง
เออ เออเล่า
ก็แบบว่า ผู้ชายอ่ะไม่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 รู้ว่าเราอ่ะ เป็นกระเทยเพราะตอนนั้นเราสวยมาก
อืม
ตอนนี้เราก็สวยกว่า แล้วพอปุ๊บผู้ชายก็บอกว่าเหมือนแบบว่าเขาก็ลูบไล้เราแบบนวลเนียอะไรอย่างเงี้ยนางก็ลงลงลงไปปุ๊บแล้วแบบ
อืม
เราก็พยายามที่จะแบบแตบไปเพื่อเนี่ยคือมันแตบไม่อยู่อ่ะพี่เข้าใจไหมเราพยายามจะอย่างเงี้ยบิดแล้วอย่างเงี้ย สักแป๊บผู้ชายมันก็ไปหน้าท้องมันก็ลามลามลามไปขาแล้วแบบว่า
เออ เออ
มันมีอยู่ช่วงนึงที่แบบ feel อารมณ์เราแบบว่า แล้วขาเราอะมันแบบ
แหกปุ้ม
อย่างเงี้ย
เออ
ผู้ชายก็ตกใจผู้ชายก็บอกว่าอ้าวฉันว่าเธอแบบว่าผ่ามาแล้ว แล้วผู้ชายก็บอกว่าฉันขอโทษนะฉันไม่สามารถมีอะไรกับเธอ
แต่ก็พูดดีใช่ไหมแล้วก็กลับ
แต่ก็พูดดีแล้ว เราอะเป็น feel ที่แบบว่า ไปหมดแล้วอะแล้วเข้าใจไหม feel มันแบบว่ามันไปหมดแล้วแล้วผู้ชายก็แบบว่า เธอฉันไม่สามารถมีอะไรกับเธอได้
เออ เออ ก็เลยโดนเท
เป็น feel นอยกันเธอเป็น feel นอยก็ต้องไปตกที่ห้องเองไหม
เออ เยี่ยมมากอะไรอยู่อ่ะเคยโดนเทกลางช่วงที่แบบกำลังจะมีเพศสภาพที่ทำให้แบบไม่สุดรันเวย์ปะ
ก็ ก็ก็มีครับมีแบบแบบมีอะไรกับคู่ขาอยู่อะไรเงี้ยแล้วแบบโทรศัพท์คู่ขาเข้ามาหลังจากนั้นก็แบบมันอารมณ์มันไม่มันไม่ได้แล้วอะ
อย่างเช่น อืม ไม่ต่อเหรอ
มันไม่ต่อแล้วใช่
เออ
จริงเห
ใช่
เสียดายเสียด
รอ
ใช่
าย
แบบว่ายังไงอะ
คือเหมือนผมถ้ามีอะไรขัดปุ๊บก็คือแบบไม่ได้แล้ว
อืม หรอแปลกอ่ะ
ไม่ได้อ่ะอันนี้บอกว่าใครใครมาขัดอะไรก็ยังแบบว่ามึงมึงมึงเป็นช่วงแป๊บนึงนะ เคยเป็นอย่างนี้เพื่อนหนูเคยมีเพศสัมพันธ์อยู่ แล้วแบบว่าผัวก็เย่เย่แต่เพื่อนหนูเล่นเกม
รู้เลยว่าใครอ่ะ
เฮ้ยแล้วแบบมึงไม่มีอารมณ์หรอ กูก็มีอารมณ์นะแต่กูอยากเล่นเกม
มาเฮ้ยแต่มีครั้งหนึ่งพี่เคยดูทีวี มีอะไรกับผู้ชายแต่คือเบื่อ ก็เลยเปิดทีวีดูแล้วก็ดูทีวีต่อไป
จริงเหรอ หนูไม่เข้าใจอ่ะเพราะหนูหนูอาจจะไม่เคยก็ได้มั้งที่
ไม่ว่าตอนนั้นคอนเสิร์ตบริตนี่มันมาไงแล้วพี่รู้สึกแบบอยากดูบริตนี่มากเพราะไม่รู้ว่ามันจะดีไม่ดี
แต่ผู้ชายอยากเย่เย่เรา
แต่ผู้ชายอยากเยก็เลยเราดูแต่นางก็เยคำถามต่อไปค่ะ ประสบการณ์ครั้งหนึ่งเรื่องบนเตียงที่ดีที่สุดที่อยู่จำได้คือ
เรื่องบนเตียงที่ดีที่สุดที่จำได้คือ
อืม
วันหนึ่งก็คือมีอะไรประมาณแปดครั้ง
ก็คือแห้งค่ะ แห้งค่ะ เสร็จแห้งมีแต่แบบฝุ่นออกมา
ใช่
ไม่แปดครั้งนี้คือแบบต่อเนื่องไหมหรือว่าเป็นช่วง
เว้นช่วงแต่แบบ
คือตื่นมาปุ๊บเอาเอาเสร็จปุ๊บกิน กินเสร็จปุ๊บนอนแล้วตื่นมาเอาอีกปะใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
ช่วงนั้นคือช่วง honeymoon period ใช่ไหมหรือว่าแบบ
ใช่ครับใช่ใช่
เคยปะมากสุด
สองเราอะมีความต้องการสูงอยู่แล้ว แต่ผู้ชายอะมันได้แค่นั้นจริงๆ จริงหนูก็พยายามที่แบบว่า พอปุ๊บมันเป็นช่วงปุ๊บใช่ไหมหนูก็บอกว่านี่ต่อได้ไหมอะคะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ผู้ชายก็บอกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไม่ได้จริงๆ
อืม อืมอ่ะแล้วประสบการณ์ที่แย่ที่สุดอะ
ก็คือแอบมีอะไรในรถอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วเหมือน
จริงเหรอ
ใช่แล้วตอนนั้นมันเป็นช่วงที่วันเสาร์อาทิตย์ก็คือ คนจะแบบเดินเก็บรถนู่นนี่นั่นตลอดเวลาใช่ไหมแล้วผมก็มีอะไรรถก็อะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วคนมันก็คนก็แบบเหมือนเหมือนเขารู้อ่ะ
อืม
แล้วเขาก็แบบดูเหมือนส่องเข้ามาดูข้างในกระจกอะไรอย่างเงี้ย
อืม เห็นปะ
เขาเห็นนะ
นี่คือกรุงเทพเมืองไทย
กรุงเทพเมืองไทย
โอละจันไรเวอร์แต่มันอยู่ที่แล้วแต่สถานที่ได้ปะถ้าอยู่แถวสีลมทุกคนก็บอกเอาเลยค่ะลูก
แต่แต่ผมอยู่ในห้างนะฮะ
มาก
โอ้ยอยากมีเหมือนกันบ้างอ่ะ
มาก เคยมีอะไรกับแฟนเก่าไหมคะ Sex with an ex
ไม่เคยฮะ
ไม่เคย เนี่ย
ไม่เคย
ไม่เคย
จริงเหรอตายละ ครั้งแรกที่มีอะไรคืออะไรยังไง
ผมก็กับเพื่อนคนนั้นฮะ
กับคนนั้นเลยใช่ปะเฮ้ยแต่เรื่องนี้ฟินนะ
ใช่
มันเป็นเรื่องแบบ
ไม่เอาจริงๆถามหน่อยผู้ชายคนนั้นเขาเป็นเกย์ปะ
ไม่ได้เป็นเกย์ด้วย
แต่เป็นผู้ชายจริง
ใช่แล้วหล่อหน้าตาคือดีมากใช่
ก็คือเขาแบบอยากลองป่ะหรือว่าแบบคือแบบ
อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันมันอารมณ์มันพาไปด้วยฮะ
จริงเหรอมีเทียนมี
ใช่เพราะเพราะว่ามันมันมันเคยมีตอนแรกอยู่คือผมอะอยากมีอะไรกับผู้หญิง
เออ
แล้วก็ผมก็เลยถามเขาว่าถุงยางใส่ยังไง
มีผู้ชาย เออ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 
อยู่ดีเขาก็ถอดกางเกงตัวเองออกมาแล้วคือหัวโดกขึ้นมาฮะแล้วเขาก็หยิบถุงยางมาใส่ให้ให้ดูอะไร
เออ เหมือนกดปุ่มเลยเนาะปึ้ง
แล้วแล้วเขาก็หยิบถุงยางใส่ให้ดูใส่อย่างนี้อะไรเงี้ยผมก็จะอ๋ออย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยฮะ
เออ เอ้ยแต่ได้ยินเรื่องพวกเนี้ยมันเกิดขึ้นนะ
หรือว่ามันเป็นมัน
ซีพีรู้ไม่รู้
มันมันเป็นพวกวัยเด็กที่แบบอยากลงอยากรู้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ เอางี้พี่ไม่บอกโรงเรียน แล้วคือแบบไม่ไม่ไม่บอกไม่ได้นะเดี๋ยวกูโดนแน่เลยอ่ะมันเคยมีโรงเรียนแบบทัศนศึกษาไว้แล้วแบบเด็กผู้ชายกลุ่มหนึ่งก็บอกพี่พี่ผมอยากดูจังเลยอ่ะแบบเวลาว่ามันมีอะไรออกมา จริงๆกูสาบานต่อ สาบานได้เลยว่ามันจะมี moment นี้ของโรงเรียนผู้ชายทุกคน
ใช่ครับใช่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 
เนาะมันจะต้องมีแล้วกูตอนนั้นกูโง่มากกูบอกไม่เอา
มี
ไปทำเองสิถ้าเกิดกูกอเวลากลับไปได้นะกูเปิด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 ทำให้ดูให้หมดแล้วเดี๋ยวกินมาให้หมดเลยคือแบบเรารู้สึกว่าตอนนั้นเราโง่มาก ขอโทษค่ะเก็บกด เราเคยเล่น sex phone กับ เราเคยเล่น sex phone กับใครไหมคะ
ก็คือเหมือนโทรแล้วก็คุยกันอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ไม่เคยเคยแต่แบบวิดีโอคอล
แสดงว่านี่สมัยใหม่แล้วเนาะ
ใช่
อื ม
หนูเคยมีพวกที่มาติดตามเราในไอจีอ่ะ
เออ
บางทีอ่ะโทรเข้ามาปุ๊บโทรเข้ามาแล้วก็ทำหน้ายิ้มยึกยักยึกยักแล้วก็แบบในอารมณ์เรากันให้กูตีแล้วก็
ใหญ่เกินเบอร์ใหญ่เกินเบอร์
เข้าใจไหมใหญ่เกินเบอร์แล้วก็
เออเออ
อย่างเงี้ยแล้วสักแป๊บหนึ่งผู้ชายก็นี่ว่า <laughs> อะไรวะ
อะไร
มันชี้ลงไปข้างล่างอะไรวะนี่ก็แบบแอปแล้วบอกว่าก็ไม่เห็นมีอะไรพอสักแป๊บหนึ่งผู้ชายก็แบบแพนกล้องไปท่อนล่างนี่ดอกผู้ชายก็ชอชอชอแล้วแบบ
เออ มันเต้วอยู่
ผู้ชายก็ติ้วติ้วแล้วให้เราแบบว่ายั่วให้นางหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
แล้วย่อยยังไง เวลาย่อยทำไงหนึ่งสองสาม
อ้าวอ้าวจริงมันเป็น feel อย่างนี้จริง ๆ ไปถามเพื่อนหนูได้ผู้ชายชอจนแตกอ่ะ แล้วเราก็ดูอ่ะ แล้วมันเป็นหลายคนมากจนบางทีอ่ะ บางคนอ่ะที่โทรเข้ามาคือแบบว่า โทรจนจนเราเบื่อพี่เข้าใจไหม
มึงควรจะเก็บตังค์นะกูว่า จริง
โทรมาจนเบื่อแล้วแบบเราเราแบบว่าอ่ะวันนี้เรารู้แล้วว่าอีนี่โทรมาเพื่อที่จะทำอะไร
ๆเออเออ
เราก็เปิดอย่างนั้นแหละ แล้วเราก็วางไว้เราก็ไปทำกิจกรรมอื่น แล้วมันก็ทำของมันไปทั้งๆที่ไม่ได้ดูหน้าเราอ่ะพี่
เป็นการช่วยคนอื่นเนาะ
จริงๆ ถือว่าหนูได้บุญมากเลยนะอย่างเงี้ย
ทำให้เขาหายเครียด เราส่วนมากเป็นฝ่ายที่จีบเขาหรือเขาจีบเรา
ผมไม่ชอบจีบใครไม่เคยจีบใครเลยฮะ
ทั้งชีวิตไม่เคยเลย
ไม่เคย
จริงเหรอ
จริงไม่เคยจีบใครเลยผม
โอ
ให้คนเข้ามาใช่ครับ
ทำไมด
้
ี
ใช่
อ่ะ
จริงเพราะอะไร
เป็นคนไม่ค่อยเป็นคนขี้อายเลยฮะก็แบบไม่กล้าจีบใครก่อนนะ
จริงเหรอไอจีเธอนี่ฉันไม่รู้สึกว่าเธอเป็นคนที่อายเลยนะ
อ๋อแต่เป็นคน
หลับอินเสิร์ตลงปุ่มบรุมปุ่ม
แต่เป็นคนชอบโชว์หุ่นตัวเองอะไรเงี้ยฮะใช่ชอบชอบแต่แต่คือแบบชอบให้อีกฝ่ายมาจีบเรามากกว่า
อืม อืม
หนู
มึงไม่ต้องกูเคยเห็นมึงเที่ยว มึงไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นเรื่องจีบผู้ชาย กูรู้มึงเป็นคนจีบก่อน อย่ามา
แต่ผัวหนูผัวหนูจีบหนูก่อนนะ คนที่แบบว่าเราชอบหรือว่าถูกสเปคเราเราก็อยากได้เขามาเป็นของเราเราก็ต้อง
ใช่
อืม
จีบก่อนใช่ไหมเนี่ยเขาก็เหมือนอาจจะเหมือนเราก็ได้ที่แบบว่าเห็นเราสวยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากแบบมาจีบเรา มันก็เหมือนว่าหนีกันไง
ไม่ขายของแล้วเชิญถอดเสื้อค่ะ
ช่วยสอนนะฮะ
ถอดด้วยมือหรือว่าถอดด้วยปากดีอะคะต่ำต่ำ
จีบี
ไม่ก็ช่วยเขาไงแบบว่า พี่เขาทำงานหนักไง
เฮ้ยเขาเหนื่อยแล้ว
พี่เขาเหนื่อยไงอุ้ย
เฮ้
เออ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 ประสบการณ์ที่เราเคยโดนเทหนักที่สุดคือ
ไม่ค่อยโดนเทจริงๆอ่ะ
อุยรำคาญ
อุ้ย
จริงไม่ค่อยโดนเทจริงๆอ่ะ
เคยมีเพศสัมพันธ์นอกจากอยู่บนเตียงไหมคะ
ถ้าแบบหนักสุดก็คือบันไดหนีไฟ
ในห้างหรือในในตึก
ไม่ไม่ไม่ ในในตึกคอนโดครับ
เออเลิศฝั่งนู้นล่ะ
ใช่
ไม่เคย
จริงเหรอ แกดูวานิลามากเลยอ่ะ
พี่คะหนูเป็นคนด
คนอื่นคือแบบสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตแล้วแกวานิลาอยู่มากอ่ะ
ี ไม่ ที่เห็นหนูแรดๆอะหนูก็ไม่ได้แรดจริงหรอกมัน
ทำไมถึงเลือกที่จะทำที่นั่นคะ
จริงๆทำทุกที่นะฮะ
นอกจากบันไดหนีไฟมี
ปั๊มดาดฟ้าชายหาดสระว่ายน้ำโรงแรมในรถระเบียงใช่ครับ
เยอะมาก
ระเบียงนี่แบบว่าตึกสูงไง
ระเบียงก็แต่
ชั้นหนึ่ง Adventurous ระดับหนึ่งเลยนะ เออเออร้ายอยู่ร้ายอยู่ เราดูแลสุขภาพเราอย่างไรในเรื่องการที่เรามีเพศสัมพันธ์
อย่างแรกที่สำคัญที่สุดก็คือต้องใส่ถุงยางแน่นอน
อืม อือหือ
ถ้าไม่ใส่ถุงมันเสี่ยงกับเป็นโรคอะไรหลายอย่างมาก
ถูกต้อง
ใช่ครับแล้ว
แล้วก็แฟนแฟนพี่ใส่ปะ
ใส่ครับใส่ใช่ครับ
จริงเหรอ
รู้จักเพปปะ
รู้จัก
ก็ช่วยป้องกันเพิ่มอีกระระดับหนึ่ง
อืม เพิ่มอีกระดับหนึ่งใช่
ใช่
ใช้บ้างปะ
ไม่เคย
เอาแต่เธอเธอมีแฟนอยู่ใช่ไหมก็เลยแบบ
ใช่หนูมีแฟนแต่หนูไม่ได้เคยแบบไปแบบจุใจกับคนอื่นไงถึงถึงแบบพี่จะดูพฤติกรรมหนูอาจจะดูแรดดูรานแต่หนูก็ไม่เคยไปเย่ๆกับคนอื่นไง
อืม
ผมก็มีอะไรกับแฟนอยู่แค่สองคน
แต่ยังไงถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็ไป visit ได้ที่ Pulse Clinic นะคะเพราะ Pulse Clinic นี่นะ คุณหมอเนี่ยคุยได้เหมือนเพื่อนสาวจริงๆ น่ารักมากๆ แล้วคุยเวลาแบบเวลาเราไปคลินิกธรรมดาเราอาจจะมีความเครียดเวลารอผล แต่ว่าที่ Pulse Clinic เนี่ยหนึ่งรวดเร็วมากสองเขาเจาะเอ่อเจาะเลือดด้วยนิ้วแบบปุ๊บแค่เนี้ยไม่เจ็บเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องเครียดกับการเจาะเลือดกับแบบเจ็บๆ แล้วก็ผลเร็วมากคุณหมอน่ารักคุยรู้เรื่องอัธยาศัยดี คุยกับคุณหมอได้เลยค่ะที่ Pulse Clinic นะคะขอบคุณ เคยมีประสบการณ์มากกว่าสองต่อสองไหม
หนูไม่เคย
อย่ามา
หนูกล้าสาบานเลย เรื่องอะไรพวกเนี้ยหนูจะเป็นคนที่แบบว่าอ่อนหัดมากจริง ๆ แต่แบบแต่คำพูดหนูอาจมันอาอาจจะดูแบบว่าอ้าอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ ไม่คือพฤติกรรมหนูอะมันดูไปสอบไปถึงอย่างนั้นไง
ใช่ อืม
ผมไม่เคยไม่เคยเลยครับ
สองต่อสองตลอด
สองสองตลอด
นะคะ
ไหนก็เหมือนหนูสองต่อสองนะหรอแต่แบบว่าถ้าวันไหนอะพี่แบบว่าอยากแบบว่าให้หนูแบบไปร่วมวงหนูก็พร้อมยินดีที่จะไป
ถามผัวยัง
อืมอะไรนะคะอ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ
เอาไปถึงเล่นไพ่
อ๋อเล่นไพ่ใช่เล่นไพ่
ใช่
อ่ะ ให้คะแนนตัวเองหนึ่งถึงสิบคิดว่าเราแรงขั้นไหนหนึ่งถึงสิบ
สำหรับผมแปดอะ
อืม ทำไมแปดสูงอยู่นะ
ก็รู้สึกว่าถ้าเรื่องอะไรแบบเนี้ย ผมจะชอบอยู่เป็นพิเศษ
เออเลิศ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 อายุล่ะ
เจ็ด
จริงเหรอ กูเคยเห็นมึงไปเที่ยวอีสานกูว่ามึงอะน่าจะสิบ
พี่หนูก็บอกพี่ตลอดนะไหมว่าแบบไปเที่ยวมันก็คือแบบว่า เป็นอารมณ์ที่แบบสนุกสนาน แต่ถ้าเอาจริง
อ๋อละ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 
ๆ แล้วในจิตใจของเราหนูให้แค่เจ็ดจริง
ละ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 แล้วเราคิดว่าคนอื่นมองเราแรงขนาดไหน
เพื่อคนอื่นมองผมสี่อะ แน่นอน
แน่ใจเหรอ
แน่นอนอะ
เธอไม่คิดหรอว่าการที่ไอจีเธอมีแบบรูปแบบอย่างนั้นน่ะ
จริงเหรอ
คนเขาอาจจะให้คะแนนเธอสูง
เอาเหรอ
เออ
ก็แบบคนใกล้
อันนี้คำถาม
คนใกล้ตัวนะอย่างแบบอย่างน้าอย่างอะไรเงี้ยเขาจะแบบมองคิดว่าแบบผมแบบเป็นคนอยู่ในศีลในธรรมอะไรเงี้ยถ้าผมว่าถ้าทำบุญ
อืม อืม อืมอืม
แล้วไม่กินเหล้าไม่ค่อยกินเหล้าไม่กินเหล้าเลยใช่
อ๋อ อ๋อเลิศแล้วนู่นล่ะ
ใช่
ๆร้อยหนึ่งแล้วมั้ง ถ้าคนอื่นมองหนูนะ
ในสายตาคนอื่น สำหรับพี่นะพี่ไม่รู้สึกว่าหนูดูแล เพราะว่าหนูอะชอบอ้อง เวลาคุยกับหนูแล้วหนูชอบอย่างเงี้ยซีพีค่ะเขาไม่รู้
ไม่บางทีมันก็ช้าไงสมองแบบบางทีมันก็เบลอไง
แล้วแบบเจอกันสามรอบนะไหว้หนึ่งรอบ รอบต่อไปไม่รู้จัก รอบต่อมาสวัสดีค่ะ คือแบบมึงจะเอายังไง มึงต้องการอะไร คือแบบสับสนมากเคยคุยกับเคนดี้เลย เคนดี้กูบอกเลยนะกูไม่ชอบคนเนี้ยกูสับสนนะมันเป็นอะไรอ่ะ มันไม่ปกติอ่ะ
จริงเหรอ
มึงแบรนด์อะไรอ่ะ
เดี๋ยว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 เราจะเริ่มกินยี่ห้อนี้นะคะ เราเราจะไปกินยี่ห้อใหม่
คือปีนี้สติมันขึ้นมานิดนึงอะแต่ปีที่แล้วนี่คือคุยไม่รู้เรื่องเลย จริงๆอ๋อมาก ครั้งสุดท้ายที่เราเหวี่ยงใครคือเรื่องอะไรและเพราะอะไรคะ
ล่าสุดเลยครับเมื่อวานคือแบบไปทำงานมาแล้วเหมือนเขาให้ทำแบบเยอะไปนิดนึงอะไรเงี้ยผมว่าจะเข้าไปแบบหน้าเหวี่ยงๆอะไรเงี้ยฮะ
อืม หน้าเหวี่ยงแต่เราเหวี่ยงได้ไหมหรือว่าไม่
ไม่ไม่ไม่จะไม่ค่อยเหวี่ยง จะไม่ค่อยพูดใช่ครับใช่
ครั้งสุดท้ายที่เราโดนเหวี่ยงบ้างล่ะ
ของผมไปงานงานหนึ่งฮะเป็นงานเหมือนต้องเดินกางเกงในคือต้องต้องเดินแบบชุดลำลองก่อนเดินไปรอบแรกเสร็จปุ๊บก็เป็นกางเกงในพวกผมก็บอกว่าถามพี่เสื้อผ้าแล้วว่าให้ใส่ชุดไหนอะไรเงี้ยพี่เขาบอกว่าอ๋อใส่ชุดลำลองเลย
อืม อืม
ไม่ต้องเดินกางเกงในแต่ทุกคนน่ะกางเกงในแล้ว
อืม
ผมก็เอ๊ะ มันเหมือนต้องใส่กางเกงในพออะไรเงี้ยแล้วผมก็เดินออกไปปุ๊บพอกลับมามีพี่สอนในแบบคนหนึ่งหูด่าแล้วด่าผมแบบโอ้จะร้องไห้เลยฮะใช่หนักมากตอนนั้น
อืม อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเหมือนแบบเจ้าของแบรนด์ไม่รู้จะจ่ายจะจ่ายเงินเราไหมใช่
อืมอืม โอ้ my god
หนูไม่มีอ๋ออาจจะมีก็ได้
อืมอืม
ไม่อยากบอกชื่อเลยเป็นตัวอักษรย่อคอควายแคนดี้
เรื่อง
พี่ก็รู้ปะ
อะไรหรอ <laughs> เล่ามาสิ
ก็เรื่องที่นางแบบนอยอะไรก็ไม่รู้แล้วแบบถามอะไรก็ไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบเราเราทุกคนโดนกันหมด
อะไรที่มันผ่านไปแล้ว ก็ให้มันผ่านไปแล้วกันนะคะ
เห็นไหมแล้วพี่จะถามหนูทำไม
ก็ยังไม่รู้ว่ามันโกรธเรื่องอะไรเอาจริงถึงวันนี้ก็ยังไม่รู้
เออหนูก็ยังไม่รู้นะตอนนี้อะเนี่ยถ้านางดูคลิปนี้นะก็โปรดเฉลยเธอะอยากรู้จริงๆไม่มีใครรู้เลยใช่
ยังไม่รู้ ยังไม่รู้เลยว่ามันโกรธเรื่องอะไรแต่มันโกรธมากขึ้นเฟซด่าคนนู้นคนเออ
นี่เราก็งงแบบว่าเฮ้ย
อ๋อเหรอฮะ
อืม แรงมาก
ทุกไม่ทุกคนก็จะงงแบบว่าเฮ้ยเป็นความผิดกูปะวะอีนั่นก็โทรมาถามมึงมันเป็นอะไรขึ้น
เออ
มึงพี่ทำอะไรผิดหรือเปล่าวะมึงอีแคนดี้มันเป็นอะไร
เออ
มึงมึงมึงมันงงไปหมด
ถ้าเกิดวันหนึ่งเราผ่านไปโลกต่อไปแล้ว เราอยากให้คนจำเราว่าอะไรบ้าง
หมายถึงโลกอนาคตคือ
ไม่ใช่ หมายถึงวันหนึ่งที่เราตายค่ะเราตุยอ่ะ อยากจะให้คนจำเราว่าเราแบบ
อ๋อ
เป็นคนแบบไหนอะไรยังไง
อ๋ออยากให้แบบว่าคนจำผมว่าแบบมีคนคนหนึ่งที่แบบมีความสามารถหลายด้านเลยครับ
เราชอบเต้นมากกว่าหรือชอบเป็นนายแบบมากกว่า
จริงๆผมชอบเต้นมากครับตอนนั้นแบบผมอายุสิบสามใช่ไหมฮะแล้วก็เก็บเงินไปเรียนเต้นเองนะฮะพ่อพ่อแม่ไม่ให้ไปเรียนเต้นเลย
อืม อืม จริงๆนี่ก็ชอบเต้นตอนตอนแบบช่วงช่วงเขาก่อนที่มาเป็น drag queen อ่ะชอบเต้นมาก
แต่พี่มาเต้นเก่งมากเลยนะ
ขอบคุณนะคะ สมัยก่อนค่ะ ก่อนที่เขาจะไป แล้วก็โดนปลาปลากระเป้ากัด
จริงเหรอ
แล้วจริง ไปว่ายน้ำที่นั่นน่ะ จังหวัดอะไรวะ สมุทรสงที่รักที่รักที่รักค่ะที่รักค่ะปลาโดนปลาปลากระเป้ากัดจังหวัดไหนนะคะ
นครนายก
นครนายก คือเราไปว่ายน้ำอยู่ แล้วอยู่ดีๆก็รู้สึกเหมือนกับงูฉกปุ๊กอย่างเงี้ย แล้วก็แบบรู้สึกเหมือนอะไรฉกจริง
อ๋อ
ๆ แล้วตอนนั้นคือร้องไห้แล้วตะโกนกรี๊ดดังมาก เก๋มากแฟนเพื่อนนึกว่าเรียกร้องความสนใจก็ไม่มีใครช่วย <laughs> ก็เราก็แบบว่ายน้ำแฟนกระโดดลงน้ำเลยแล้วแบบคือคือตอนนั้นตกใจมากแล้วพอขึ้นมาปุ๊บเลือดคือสาดแบบเยอะมาก มันหายไปอ่ะ
จริงเหรออย่างนี้เลยเหรอ
หายออกไปเลยหายออกเหมือนกับเคยเห็นเค้กชีฟองปะแล้วเรากินเค้กชีฟองอ่ะเนื้อแบบหายไปหมดเลย
อ่าจริงเหรอ
แล้วไปหาหมอหมอก็เย็บไม่ได้เพราะมันขาดไปเลย หมอเขาบอกอ๋อปลาปลากระเป้าออกไข่อยู่ขาวแล้วคุณเป็นคนที่ผิวขาวปลาปลากระเป้าก็เลย เห็นมันแบบแสบตา มันก็เข้ามาฉกนั่นแหละค่ะเรื่องนี้นี่คือไกลมากจากเรื่องแบบพูดเรื่องความฝันกับมาแบบเรื่องปลาปลากระเเป้า
จริงเหรอแล้วทำทำยังไงอะครับแล้วหลังจากนั้นหลังจากนั้นก็เข่าหลุดเลยเหรอ
จริง ไม่เรื่องเข่าหลุดนี่คือกระโดดจากเวทีค่ะ <laughs> กระโดดจากเวทีที่จีสเกตค่ะอันนั้นคือเข่าหลุดคืออ่ะอุบัติเหตุทางขานี่คือเยอะมากบ่อยมากแต่
ตอนนี้ทำทำยังไงครับ
ตอนนี้คือมันมันจะแบบมันจะแบบเต้นเต้นแรงๆปุ๊บมันจะหลุดออกไปปุ๊บนึงมันก็รู้สึกเสียวๆแล้วก็แบบอาทิรักกลับเข้ามาใหม่ปึ้งแล้วมันก็จะโอเคเหมือนเดิมแต่กลับมาเรื่องเต้นก่อนดีกว่าเนาะอ่ะไม่คือตอนที่เต้นเนี่ยเรารู้สึกมันมันทำให้เรามีความสุขอะเนาะ
คือผมอะชอบเต้นให้กับศิลปิน
อืม
ก็เลยแบบมีความสุขเวลาที่เราทำให้เขาแบบโดดเด่น
อย่างเช่น ศิลปินอย่างเช่น
พี่เบิร์ดพี่ทาทา
อือหือ
แล้วก็พี่มาช่าพี่นาพี่ใหม่พี่จีนด้วยครับใช่พี่จิ๋วอะไรครับ
จีนกับซีดี อือหือ เธอก็เคยเต้นให้ฉันนี่
ใช่ครับเคยครับครับเคยถ่ายแบบด้วยกันด้วย
เอาถ่ายแบบที่เธอทำน้ำหกใส่ฉันนี่
ใช่ครับใช่
เราถ่ายแบบนะนางต้องนางต้องถือค็อกเทลจ้ะดูดีๆ เอ๊ะอะไรเย็นๆ ทั้งแก้วเลยค่ะ เต็มตัวแบบเก๋มากเฟอร์กูยืมมาด้วยเก๋มาก moment นั้นคือแบบน่ารักเวอร์พีพีนะคะอยากถูกจำว่าเป็นอะไร
อยากถูกจำว่าเป็นคนที่สวยที่สุด
ว่าเป็นคนก็จบแล้วนะอยากถูกจำว่าเป็นคน
เป็นคน
เอาจริง ๆ คือแบบอย่างปานน่ะ อยากให้คนจำว่าหนึ่งเป็น drag queen สองสร้างความสุขให้คนอื่น
แล้วก็อยากให้เขาจำที่แบบจำให้จำจำจำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พูดไม่รู้เรื่องอะ
ทำไมพูดกระตุกกระตักวะ
ให้คนจำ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 สีจำ
ให้จำที่เป็นหนูนี่แหละ ที่แบบเหมือนทุกวันนี้ที่หนูเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ใช่
อ่า
ไม่อยากให้แบบว่า มองหนูในแง่ลบเพราะหนูก็ไม่เคยทำอะไรในแง่ลบให้สังคมอยู่แล้วนะคะ
อ่ะแล้วยูล่ะ
สวยมาก
สักแบบคำสองคำนี่แบบ
ก็เป็นคนเก่งนะฮะ
คนเก่งอ่า
ใช่เป็นคนเก่งขยัน
อ่าเลิศอือหือ
เป็นคนประหยัดครับ
ประหยัด
ใช่ครับ
จริงเหรอทำไมประหยัด
คือผมเป็นคนประหยัดฮะแต่ทุกคนชอบมองผมว่าสุรุ่ยสุร่าย
เพราะ
คือผมเป็นคนเก็บตังค์เก่งนะฮะเวลาผมซื้อที่นึงก็คือซื้อแพงๆไปเลย
อืม
ผมก็ชอบคิดว่าผมแบบใช้เงินเก่ง
อืม หรอ
ใช่
นอกจากเดินแบบเต้นแล้วเนี่ย เราอยากมีอะไรที่เราอยากทำอีกไหม
ตอนนี้ผมกำลังจะเปิดร้านอาหารครับ
ขายอะไร
ขายเป็นหมูปลาร้า
หมูปลาร้า
ปลาร้า
ใช่ครับ
ที่ไหน
แถวโชคชัยสี่ฮะ
แถวโชคชัยสี่
อุ้ยใกล้บ้านหนูหนูก็ต้องไปกินแล้วล่ะ
ใช่ครับ
อื
มามาได้เลยครับมา
ม
อุ้
เลิศเป็นธุรกิจเป็นของตัวเองเก่งมากเลย
ย
ขายของหน่อยค่ะ
ก็เป็นชื่อร้านยกเขียงนะฮะอยู่แถวๆสุกี้กองปราบฝากไอจีนะครับ S E A N เก้าเก้าสี่ห้าหกครับ
ขอบคุณพี่ฌอนมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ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 
thank you มากๆและขอบคุณซีพีมากๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่ และที่สำคัญนะคะ ต้องขอบคุณ Pulse Clinic มาก ๆ เลยค่ะ where the doctors are amazing and where there is no judgment. Go to Pulse Clinic with the information down here. Check it out. Pulse Clinic สีลมอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์นะคะ ข้างล่างได้เลยแขกคนต่อไปของ episode ต่อไปจะเป็นใคร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
เย้
เย้
สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะและ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
อะไร นะ
ให้ให้หนูพูดก่อนแล้ว
โอเค โอเค
แล้วหนูค่อยแนะนำพี่
อ่ะเอาเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามผู้หญิงท่าที่ตีนกาขึ้นมาแล้วต้องยกตรงเนี้ย
เออเออ
แล้วผู้หญิงตัวหนักมากผมไล่หลุดแล้ว
น้ำหนักผู้หญิงเขาเท่าไหร่อะคะ
ห้าสิบครับ
โอ้ย
เกิดแล้วมึง